วัสดีค่ะ เร็วน่ารักค่ะเพื่อนไปกินเหยื่อไหมจะตกให้ดู เอาอาหารมาบู ไม่ได้
อ๋อมันมันนี่มันอืมเออเออ
เอาติดแล้ววิ่งติดแล้ว ติดแล้วอุ้ยอุ้ย วิ่งตกได้ วิ่ง วิ่งปลามาแล้วปลามาแล้ว ระวังระวัง มาแล้วมาแล้วถือถือถือ
นี่ไงปลาบิง
อ่า
นะนะ
นี่ไง
ถือดิอ่าถือดิ
หนูไม่เอา
อ่า มาแล้ว
สนุกมากเลยค่ะเยี่ยม
มันมันอิ่มก่อน
ให้ทีละนิด อ่ะให้ โยนเลย มาไหมเรียกดิเรียกเรียกปลา
ป้า ป้า
โอ้ไปแล้ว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 
อู้
ไปแล้วไปแล้ว
อู้
อู้
เห็นไหมเห็นไหม
ติดแล้วติดแล้ว
หนู
โอ
อยากไปหาพ่อ
้
จะไปทำไม
จะไปหนูจะไปหาพ่อ
มาดูมาดูมาดูโอ้โหตัวใหญ่มากเลย
หนูไม่
ตัวใหญ่มากเลย
หนูไม่เอา
ตัวใหญ่มากเลย กินแล้วนะ กินแล้วนะ
อุ้ย
โอ้ โหปลากระโดดมาเลย <laughs>
เอ้าทำไมบิงตกปลาได้ล่ะ
วิ่งดึงปลากระโดดมาเลยอ่ะ <laughs>
เฮ้ยป๊อ
เอ้า
เอาไหม
จับดูสิ
จับดูดิ
จับดูหน่อยสิ ไปแล้ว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 
โอ้
นิดเดียวเอง เอา เร็ว
มา
ให้ปูปลดให้ปูปลดให้ให้ปูปลด
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา ใหญ่ไหม
ใหญ่แมงมุม
ตัวเมื่อกี้เลยตัวเท่าเมื่อกี้เลย
เล็กกว่า
นี่นั่นตัวใหญ่ตัวใหญ่ลอยมาแล้ว
เอาวิ่งวิ่งวิ่งเอา
บิ้งบิ้ง
จับสองมือ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยตัวใหญ่มากเลย
ได้ตัวใหญ่อีกแล้วป้า
จับสองมือ จับสองมือแล้วมาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ววิ่ง
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้วเร็วเร็วอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาวิ่งดึงขึ้นมาแล้ว
ป้า
วิ่งดึงขึ้นมา
เอ้าทำไมมันกินง่ายจัง บิงได้ปลาแล้ว
วิ่งได้ปลาแล้วค่ะ
ป้า ได้ปลาแล้ว
ไหนอ่ะตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่เลย
ปลานิลได้ปลานิล
ไหนลงไป เดี๋ยวแม่ช่วย อ่ะบิ๊กจับเลย
หนูหนูไม่เอาหนูกลัว
วิ่ง
หนู
เอาไม่ได้ทำอะไรไม่ทำอะไรยืนตรงนี้
หนูไม่เอา
ได้แล้ว